สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับผมมาฟังข่าวลิเวอร์พูลประจำวันนี้กันนะครับ หากถูกใจคลิปและ channel ช่องนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมมาเริ่มต้นประเด็นแรกในคลิปวันนี้นะครับ ด้วยเรื่องราวของนักเตะลิเวอร์พูลช่วงทีมชาตินะครับ วันนี้นะครับนักเตะลิเวอร์พูลที่มีคิวลงแข่งรายการบอลทวีปนะครับ ก็มีอยู่ด้วยกัน สาม คนนะครับ ก็คือแม็กอลิสเตอร์ โชตาและโคนาเต้นะครับ โดยทีมชาติอาร์เจนตินาของแม็กอลิสเตอร์นะครับจะลงแข่งกับทีมชาติเอกวาดอร์ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายโคปาอเมริกา สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ช่วง แปดโมงเช้าของวันนี้นะครับ ส่วนคืนนี้นะครับทีมชาติโปรตุเกสของโชต้านะครับก็จะลงแข่งกับทีมชาติฝรั่งเศสของโคนาเต้ในรอบ แปด ทีมสุดท้ายยูโร สองพันยี่สิบสี่ เช่นกันนะครับ โดยจะลงแข่งในช่วงเวลาตีสองคืนนี้นะครับ หรือตรงกันกับช่วงเช้าวันเสาร์นะครับ ก็อย่าลืมให้กำลังใจนักเตะลิเวอร์พูลกันด้วยนะครับ ผมก็เรียกได้ว่ากำลังเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายนะครับของรายการการแข่งขันบอลระดับทวีปกันแล้วนะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาย้ำเพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านกันอีกครั้งนะครับ นอกจากวันนี้นะครับจะมีโปรแกรมการแข่งขันของเหล่านักเตะลิเวอร์พูลนะครับได้ให้พวกเราได้ตามเชียร์และรอลุ้นกันแล้วนะครับ ช่วงเย็นนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับอาร์เน่อ สลอตหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของทีมลิเวอร์พูลก็ออกก็จะออกมานะครับแถลงข่าวกับสื่อมวลชนเป็นครั้งแรกนะครับ เพื่อนๆชาวลิเวอร์พูลทุกท่านนะครับ ก็สามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้นะครับ ผ่านทางช่อง YouTube ทางการของทีมลิเวอร์พูลได้เลยนะครับ ก็มารอลุ้นและรอเชียร์ไปด้วยกันนะครับ ว่าสล็อตจะรับมือกับสื่อมวลชนของอังกฤษได้ดีแค่ไหนนะครับ หลังที่ผ่านมานะครับ นักข่าวสายหงส์นะครับ มักออกมายกย่องสล็อตผ่านข่าวและบทความเป็นประจำนะครับ ว่าสล็อตเป็นคนที่เชี่ยวชาญภาษาอังกฤษนะครับ และมีความฉลาดในการพูดคุยสนทนานะครับ นี่นะครับก็ชมกันได้นะครับ press con press conference แรกกับสื่อมวลชนอังกฤษนะครับของสล็อตนะครับ ช่วงเย็นนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับผม ประเด็นต่อมานะครับมาฟังข่าวตลาดนักเตะที่เกี่ยวข้องกับทีมลิเวอร์พูลในวันนี้กันนะครับ แหล่งข่าวที่หนึ่งนะครับก็คือวีเบอร์เดอวิสนะครับวีเบอร์เดอวิสนะครับนักข่าวชาวเนเธอร์แลนด์นะครับซึ่งมีประสบการณ์การทำงานกับสื่อดังอย่าง อี เอส พี เอ็น มานานกว่า สิบเอ็ด ปีนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าอาร์เน่อ สล็อตหัวหน้าโค้ชคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้โทรไปพูดคุยกับซัมเมอร์วิลเป็นการส่วนตัวแล้วนะครับตอนนี้ซัมเมอร์วิลนะครับกำลังพิจารณาอยู่ว่าจะย้ายไปทีมไหน ระหว่างทีมลิเวอร์พูลกับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผม แหล่งข่าวที่สองนะครับก็คือฟาบริซิโอโรมาโน่ครับ โรมาโน่นะครับก็ได้ออกมารายงานว่าเลนี่โยโรนะครับให้ความสำคัญกับทีมเรอัลมาดริดมากที่สุดนะครับโดยโยโรกำลังรอให้ทีมเรอัลมาดริดและทีมริวตกลงกันได้อยู่หลังโยโรได้แจ้งกับริวไปแล้วว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่และไม่มีโอกาสเซ็นสัญญาฉบับใหม่ที่ริวยื่นให้สถานการณ์ในตอนนี้นะครับทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและทีมลิเวอร์พูลยังคงไม่ตัดใจนะครับในเรื่องของโยโรนะครับเพราะทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงและลิเวอร์พูลกำลังรอให้ดีลระหว่างทีมเรอัลมาดริดและทีมลิวล่มอยู่นะครับผม แหล่งข่าวที่สามนะครับก็คือคริสวอลนะครับคริสวอลนะครับนักข่าวสายนิวคาสเซิลนะครับซึ่งมีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คนนะครับและเป็นนักข่าวนะครับของทางเว็บไซต์ The Athletic สื่อคุณภาพนะครับก็ได้ออกมารายงานว่านิวคาสเซิลนะครับประเมินราคาค่าตัวของแอนโทนี กอร์ดอนนะครับในราคาที่มากกว่า สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับซึ่งราคา สี่สิบ ล้านปอนด์นะครับเป็นราคาที่นิวคาสเซิลซื้อกอร์ดอนมาจากเอเวอร์ตันราคาของกอร์ดอนในตอนนี้นั้นนะครับจึงน่าจะมากกว่าราคาดังกล่าวถึง สอง เท่านะครับหรือโดยสรุปแล้วนะครับนิวคาสเซิลมองว่ากอร์ดอนนั้นมีราคาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์นะครับและแม้จะดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลนะครับไม่น่าจะยื่นข้อเสนอซื้อกอร์ดอนแล้วและทางนิวคาสเซิลเองก็ไม่น่าจะสนใจข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นซื้อกอร์ดอนเช่นกันแต่นะครับนิวคาสเซิลก็ยังคงไม่มั่นใจนะครับในจุดยืนของกอร์ดอนอยู่ดีในเวลานี้นะครับว่ากอร์ดอนคิดเช่นไรกับอนาคตของตัวเองทำให้นิวคาสเซิลนะครับยังคงรู้สึกกังวลเรื่องของกอร์ดอนอยู่ดีในเวลานี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วนะครับทางคริสวอลนะครับจึงเชื่อว่าแฟนบอลนิวคาสเซิลนะครับยังคงต้องแบกรับความกดดันและความกังวลเรื่องของกอร์ดอนต่อไปในช่วงเวลานี้นะครับผม แหล่งข่าวที่สี่นะครับก็คือลุคเอ็ดเวิร์ดครับลุคเอ็ดเวิร์ดนะครับนักข่าวจากเทเลกราฟนะครับก็ได้ออกมารายงานว่าระหว่างที่ยูโร สองพันยี่สิบสี่ ยังไม่จบนะครับกอร์ดอนก็ได้ทำการพูดคุยกับเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษแล้วนะครับเกี่ยวกับโอกาสในการย้ายไปเล่นให้กับทีมลิเวอร์พูลหลังแกเรต เซาเกตอนุญาตให้นักเตะทีมชาติอังกฤษพูดคุยเรื่องอนาคตของตัวเองในแคมป์ทีมชาติได้เซาเกตไม่ได้ห้ามนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับลุคเอ็ดเวิร์ดยังรายงานเพิ่มเติมว่าตอนนี้เอเย่นต์ของกอร์ดอนกำลังพยายามผลักดันอย่างหนักเพื่อช่วยให้กอร์ดอนย้ายไปเล่นที่ลิเวอร์พูลแม้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลจะไม่ประทับใจราคาค่าตัวของกอร์ดอนที่ทางนิวคาสเซิลตั้งราคาไว้ก็ตามนะครับทั้งหมดนั้นนะครับก็เป็นข่าวลิเวอร์พูลที่ผมนำมาฝากในคลิปวันนี้นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม